จะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการสานพลังเยาวชน เพื่อจะสื่อสารสร้างสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกค่ะจับมือสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้จัดกิจกรรมสื่อสารสันติรุ่นที่สองเสริมทักษะการสื่อสารสร้างสรรค์ให้กับเยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้รู้เท่าทันสื่อเข้าใจความแตกต่างไม่แตกแยกสู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ ที่สถาบันทักษิณคดีศึกษาตำบลกยอำเภอเมืองจังหวัด songkhla สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกกรมประชาสัมพันธ์รวมกับสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือว่าพอสโบและหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขจัดโครงการเสริมสร้างเยาวชนชายแดนใต้สู่ความเข้าใจและการสื่อสารที่สร้างสรรค์ตอนสื่อสารสันติรุ่นที่สองค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานะคะมีเยาวชนจากโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเข้ารวมสามสิบเอ็ดคนแล้วก็มีนางมุจรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการค่ะ
โครงการดังกล่าวค่ะก็มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรากเหง้าของความขัดแย้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะรวมถึงกระบวนการสร้างสันติภาพผ่านการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ค่ะโดยมุ่งเน้นให้เยาวชนเนี่ยใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยและก็ไม่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมกิจกรรมเนี่ยก็ประกอบด้วยการอบรมความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และก็อัตลักษณ์ของพื้นที่การเสวนากลุ่มย่อยการเรียนรู้การผลิตสื่อปลอดภัยรวมถึงการฝึกใช้เครื่องมือสื่อสารดิจิทัลค่ะเพื่อเปิดพื้นที่ให้เยาวชนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระในประเด็นเกี่ยวกับสันติภาพการอยู่รวมกันในความหลากหลายและก็แนวทางการแก้ไขปัญหาในชุมชนของตัวเองค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกบอกว่ากรมประชาสัมพันธ์ไม่เพียงแค่มีภารกิจด้านการสื่อสารสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับข่าวสารชายแดนใต้เพื่อสันติสุขผ่านสื่อหลักแต่ว่ายังเดินหน้าเชิงรุกในการสร้างความเข้าใจให้กับทุกกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะเยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้ที่อยู่ในยุคของสื่อออนไลน์ซึ่งมีบทบาทต่อความคิดแล้วก็พฤติกรรมโครงการนี้ก็เลยจะเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันไม่ให้เยาวชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จความรุนแรงหรือว่าแนวคิดที่แบดบิดเบือนพร้อมส่งเสริมให้ชายสื่อเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงสังคมในทางบวกนั่นเองค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
ให้น้องๆมาสนุก หรือมาทำอะไรที่เป็นกิจกรรมพอผ่านไป หรือทำครบจบแน่ สิ่งที่เน้นก็คือเราอยากให้น้อง มีแนวคิดที่ถูกต้อง คิดดี แล้วก็เห็นแนวทางที่ดี และสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนหวังไว้ก็คือเราจะไม่เกิดเหตุ ที่รุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ที่เป็นแนวทางสำคัญที่สุดที่ทีม พอสโบ แล้วก็สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกทำเนี่ยนะคะ คือ การที่เราต้องการเห็นเยาวชนมีอนาคตที่ดีค่ะ สำหรับในเรื่องของการเสริมสร้างความเข้าใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ กรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยโดยภารกิจหลักเราก็จะมีหน่วยสื่อที่จะสร้างความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ในยุคปัจจุบันแต่อีกภารกิจหนึ่งก็คือในเรื่องของงาน on ground หรือสื่อกิจกรรมนะคะซึ่งเราจะจับมือกับหลายๆหน่วยงานในการที่จะทำงานเชิงลึก นะคะสร้างความเข้าใจให้กับทุกกลุ่มเป้าหมาย นะคะทั้งนี้เพื่อที่จะเขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความถูกต้องอยู่ที่ตรงไหน นะคะหรือถ้าพูดกันเป็นภาษานั้นก็คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร รู้ผิดรู้ถูกแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเลือกคิดในสิ่งที่ดีอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าหากว่าเราสามารถเปลี่ยนแนวคิดได้แล้วก็ให้แนวทางได้ตรงนี้ล่ะค่ะจะทำให้การแก้ปัญหาเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนค่ะ
ด้านนายสุไลมานเจและนายกสมาคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ก็ได้บอกค่ะว่ากิจกรรมสื่อสารสันติรุ่นที่สองค่ะเป็นการเปิดเวทีให้เยาวชนชายแดนใต้ได้แสดงศักยภาพผ่านการใช้สื่อเป็นเครื่องมือแห่งสันติภาพโดยเน้นย้ำการใช้สื่ออย่างรู้เท่าทันเข้าใจข้อเท็จจริงไม่ถูกชักจูงด้วยข้อมูลที่เป็นอันตรายต่อความสงบในพื้นที่เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้ค่ะก็ต่างได้รับทั้งความรู้ทักษะและก็แรงบันดาลใจในการเป็นนักสื่อสารสันติเพื่อย้ายพ้นสู่โรงเรียนชุมชนและก็สังคมโดยรวมนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาพร้อมกับมีการขับเคลื่อนสังคมชายแดนใต้ให้เดินหน้าไปสู่ความสันติอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนนั่นเองค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ เปิดพื้นที่ให้เยาวชนเนี่ยได้เกิดความรู้ความเข้าใจในมิติของศาสนาประวัติศาสตร์และก็ชาติพันธุ์ในพื้นที่เพื่อเกิด เพื่อสร้างให้เกิด การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอีกทั้งเรานำพี่ๆที่เคยร่วมกิจกรรมของ ปอสโบ เนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆเห็นว่าเด็กสามจังหวัดเราเนี่ย ซึ่งจบจบจากโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สิ่งที่จะเกิดต่อหลังจากนี้ก็คือการขยายผลก็คือเขาสามารถไปบอกต่อกับเยาวชนหรือเพื่อนๆของเขาในในกลุ่มเพื่อนเขาในโรงเรียนได้ครับ การสร้างการตระหนักรู้การ ศึกษา เป็นแก้วที่ น้ำไม่เต็มเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยพัฒนาศักยภาพเราและก็เพิ่มข้อมูลองค์ความรู้เราตลอดเวลาซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีหลักคิดและก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของ ของกลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดีเยาวชนซึ่งมันจะเพิ่มทักษะให้เยาวชนเนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์ได้และก็ไม่ตกเป็นเหยื่อและก็ทำให้ แนวทางนี้ จะสามารถสร้างสันติภาพในพื้นที่ได้เพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเข้าใจและวางตัว เป็นอยู่ในพื้นที่ความขัดแย้งแห่งนี้ครับ